พวกเราอบจศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน
ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
พวกเราอบจศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน
ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน
สืบเนื่องจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ อนุมัติให้สำนักคลัง ดำเนินโครงการเตรียมความพร้อมให้เจ้าหน้าที่มีความเข้าใจความรู้ถึงลำดับขั้นตอนการปิดบัญชี การปรับปรุงบัญชีสามารถจัดทำงบการเงินประจำปี ซึ่งมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญ ดังนี้ค่ะ ก็คือเมื่อทุกคนที่มาอบรมในวันนี้สามารถจัดทำงบการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ถูกต้องตามมาตรฐานการบันทึกบัญชีภาครัฐ และจะส่งงบให้กับอบจ.ศรีสะเกษ ภายในกำหนดคือเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อสำนักคลังได้ได้รวมงบของทุกหน่วยงานย่อยที่ทำแล้วเนี่ยมาจัดทำงบงบการเงินรวมของอบจ.ศรีสะเกษเพื่อจะส่งงบให้แก่ กระทรวงการคลัง กระทรวงมหาดไทย แล้วก็สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้ทันภายใน เก้าสิบ วัน ทั้งนี้กรมบัญชีกลางกำหนดให้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปี และข้อที่สามข้อที่สำคัญที่สุดเลยคือว่าถ้าอบจ.ศรีสะเกษ สามารถจัดทำงบการเงินรวมได้และส่งได้ตามกำหนดนั้นก็จะไม่ถูกสตง.ทักท้วง และจะไม่ถูกกระทรวงการคลังนั้นรายงานให้กับครม.ทราบ นะคะ ตามวินัย พระราชบัญญัติพระราชบัญญัติวินัยการคลังภาครัฐมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด เป้าหมายการอบรมเป็นเจ้าที่ผู้รับผิดชอบด้านการเงินและบัญชีของโรงเรียน สถานีอนามัย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สถานีขนส่ง ในสังกัดอบจ.ศรีสะเกษรวม หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แห่ง แห่งละ หนึ่ง คน การอบรมแบ่งเป็น สอง รุ่น รุ่นละ หนึ่ง วัน วันนี้เป็นรุ่นแรก มีผู้เข้ารับการอบรม เจ็ดสิบเก้า คน พรุ่งนี้จะเป็นรุ่นที่สอง ผู้เข้ารับการอบรม เจ็ดสิบเก้า คนค่ะ ทีมวิทยากรเป็นที่รู้จักอยู่ในโซเชียลไลน์ค่ะ โซเชียลไลน์ชื่อบัญชีรพสต.ซึ่งมีสมาชิก สามร้อยสาม คนค่ะ สมาชิกเขาจะเรียกวิทยากรว่าอาจารย์นะคะ <laughs> งั้นขอให้ทุกคนปรบมือให้กับวิทยากรของอบจ.ศรีสะเกษด้วยค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านนายกวิชิตไตรสรณกุลท่านประธานในพิธีได้กรุณาเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการและมอบนโยบายตามที่เห็นสมควรขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านที่เกี่ยวข้องกับ เงินเงินทองทองทุกท่านนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับสำนักคลัง ของอบจ.ศรีสะเกษของเราก็ได้ จัดการอบรม ในเรื่องของ บัญชี นะครับที่จะต้อง แต่ละปี จะต้องปิด งบดุลหรือเปล่าไม่ใช่เขาเรียกอะไรท่านผส.แต่ละปี
งบการเงิน
งบการเงินนะครับแล้วก็รายงานให้อบจ.ศรีสะเกษทราบเพื่อที่จะได้รายงาน สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ได้ทราบต่อไปนะครับ ผมเชื่อว่าท่านที่เข้ารับการอบรมในวันนี้นะครับ หลายท่านก็คงจะบ่น หลายท่านก็คงจะอึดอัด นะครับว่าเอ๊ะ ทำไม มาอยู่ที่นี่ ถึงมา จู้จี้มาจุกจิก โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน นะครับ ซึ่งเราเอง เราได้พูดคุยกันอยู่ตลอดว่า เมื่อก่อน เมื่อสักสิบปีที่แล้วนี่มี การถ่ายโอนงานการศึกษาเข้ามา ก็กรณีเดียวกันกับที่ พวกท่านทำอยู่ทุกวันนี้นะครับก็คือ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เงินไม่ว่าจะเรื่องพัสดุ ก็เหมือนกับว่า เงินงบประมาณที่เขาจัดสรรให้กับพวกเรานี่ เราใช้เราทำเหมือน เหมือนเป็นเงินของเราเองอย่างนั้น เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องแก้ไขนะครับพอหลังจากทางเรื่องการศึกษาถ่ายโอนเข้ามาก็กรณีอย่างนี้เหมือนกันก็คือ โรงเรียนอยากทำอะไร ก็เอาสมุดบัญชีไปเบิกท่านผอ.ก็เอาสมุดบัญชีไปเบิก แล้วก็เอาเงินเข้าร้านค้า ซื้อของมาให้ภารโรงทำบ้างให้ ชาวบ้านแถวนั้นดำเนินการบ้างนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เช่นเดียวกันนะฮะพอมาดูพวกท่าน มาสัมผัสในการใช้เงินงบประมาณเนี่ย ก็จะคล้ายๆกัน นะครับเมื่อก่อนท่านอยู่ กระทรวงสาธารณสุขก็อาจจะการ อาจจะการติดตามหรือว่าการตรวจสอบ ค่อนข้างที่จะน้อยนะก็เลยทำกรณีอย่างนี้ไปหรือว่าท่านอาจจะมีระเบียบยกเว้นอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่า การดำเนินการตามผู้มีอำนาจในรพสตต่างๆแต่คิดดูดีๆน่าจะไม่ใช่นะ การตรวจสอบ ทางผู้ตรวจสอบก็จะเข้าหน่วยงานหลักซะมากกว่า ก็คือถ้า ถ้าอบจ.ศรีเกษก็จะเข้าที่อบจ.ศรีเกษ จะไม่ค่อยลงไปที่โรงเรียน หรือว่าที่สถานีขนส่งหรือว่าที่รพสต เท่าไหร่นะว่าอาจจะกำลังคน ไม่พอหรือไม่มี นี่มีทราบว่าเมื่อสักเดือนที่แล้วที่เข้ามาตรวจสอบ ก็ไปสุ่มตรวจ โรงเรียนด้วยใช่ไหมครับ มันก็จะเกิดปัญหาดีว่าเราเตรียมการไว้เกือบจะพร้อมนะ อันนั้นก็ยังมี แก้ไขบ้างมี ปัญหาบ้างก็นำมาแก้ไขแล้วก็นำไปตรวจสอบ ก็น่าจะผ่านพ้นด้วยดีหรือว่ามันผ่านพ้นด้วยดีนะครับ ก็สามารถที่จะ ปิดบัญชีได้นะผมเองก็เกรงนะครับ เพราะพวกท่าน เมื่อเข้ามาแล้วก็ต้องใช้ ระเบียบของท้องถิ่น ต้องปฏิบัตินะครับ ว่าถ้าเขาเรียกตรวจ ก็ต้องมีให้ตรวจ ต้องชี้แจงได้ เพราะฉะนั้นพวกเราเอง อาจจะยุ่งยากหน่อย นะครับแต่ก็ขอให้ทำ ขอให้ทำให้สำเร็จ เพราะมันจะเป็นผลกับพวกท่านเองนะครับทางอบจ.ก็ จริงๆถ้าจะว่าไปก็ใครทำยังไงก็ต้องรับผิดชอบอย่างนั้นแต่เราไม่อยากให้เกิดเหตุอย่างนั้น คือวันหนึ่ง แน่นอนก็คงจะต้องถูกตรวจสอบกันวันอย่าประมาทนะครับเรื่องนี้ คือเราเข้าใจว่าเราใช้นี่ก็คือใช้ด้วยความตั้งใจนะก็เคยถามหลายท่าน เขาบอกว่าเอ๊ะได้เงินมานี่เงินงบประมาณสนับสนุนมานี่ ถ้าจะทำนี่ทำนั่นก็ต้องไปจ้างผู้รับจ้างมาทำก็ต้องไป เข้าโดยวิธีวัสดุที่มี เงินแค่นี้นี่ก็ทำได้นิดเดียวแต่ถ้าเขาทำเองเขาเอาเงินไปซื้อของมาแล้วมาให้ คนในหมู่บ้านทำได้มากกว่านี้ นั่นก็คือเหตุผลแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ สำหรับทางเราเองก็รู้นะครับว่า มันไม่ได้มีการทุจริตอะไรหรอกท่านก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปทำอะไรทำผิดระเบียบอะไร แต่ด้วยความตั้งใจ มากเกินไปนะครับ มันก็จะ เกิดผล เสียหายกับพวกท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เมื่อเรา จัด หรือวิทยากรเขาก็ก็ ก็อยู่หน่วยงานเดียวกันนี่แหละแต่พวกนี้ผ่าน มาเยอะมากผ่านการตรวจสอบผ่านการถูกสตงด่าไปก็ไม่รู้กี่คนนะครับเวลามาตรวจทั้งด่าทั้งดุก็มี นะก็คือผ่านประสบการณ์พวกนี้มามากแล้ว ก็สามารถที่จะเป็นอาจารย์ได้ใช่ไหมเขาเรียกอาจารย์หรือเปล่า เคยดูหน้าอาจารย์แต่ละคนไม่เหมือนเลย ก็ตั้งใจฟังนะครับแล้วก็ให้นำไปปฏิบัติ วันนี้ก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือมา กันหมดกับทุกแห่งนะ เอาบันทึกไว้ ทำความเข้าใจไว้ สงสัยอะไรก็ถามนะ เมื่อกลับไปก็ให้ถือปฏิบัตินะครับ ก็ต้องขอบคุณ ท่าน ผู้อำนวยการสำนักคลังนะครับตลอดจน ทีมงาน นะครับพิธีกรก็ไปฝึกมาใหม่ ที่ที่ นำ ความรู้ ในเรื่องของการบัญชี มาให้กับเรานะครับก็ขอให้ ตั้งใจและก็กลับไปปฏิบัตินะครับก็คง ได้เวลาสมควรนะครับ ผม ขอเปิด การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การเตรียมความพร้อมปิดบัญชี ประจำปีการปรับปรุงบัญชี ประจำปีนะครับของ โรงเรียน สถานีขนส่ง สถานีอนามัย และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ลำดับนี้ครับ ครับ
รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนานการค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษาวัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กันน้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียวคือศรีสะเกษพวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนานการค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษาวัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กันน้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียวคือศรีสะเกษพวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา